โอ้โห บรรยากาศคึกคักมากพี่น้องเห็นบ่หมู่เจ้ากา เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
แจกหมดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เก็บโต๊ะไปที่เรียบร้อยขนมจีนนะครับผู้สนับสนุนหลักโดยนะฮะอ่าก๋วยจั๊บอ่าก๋วยจั๊บลักยิ้มก๋วยจั๊บอุดรธานีแบรนด์ลักยิ้มก๋วยจั๊บญวนหมูเจ้าขา
สวัสดีจ้า เราก็มาเตรียมของนะฮะทำน้ำขนมจีน ขนมจีนน้ำกะทิผู้เจ้า นะคะได้แรงสนับสนุนจากเนาะเอ่อลักยิ้มก๋วยจั๊บญวนหมู่เจ้าขาเนาะเป็นผู้ support ในการทำบุญครั้งนี้หมู่เจ้าขามื้อนี้ก็ตรงกับวันพระเนาะวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหมู่เจ้าขาเอาอ่าบรรยากาศมาให้เบิ่งเล็กน้อยหมู่เจ้านะคะอาจสิยาวแหน่เด้อหมู่เจ้าขาเป็นตาแซ่บบ่พุ่นน่ะว้ายเดือดฟดปุกแล้วหมู่เจ้าเอ้ยนะคะหน้าเตรียมนี้เราก็เตรียมใส่ลูกชิ้น
จะได้แล้วแม่ฝนหม้อใหญ่ๆจุกๆไปเลยนะครับเห็นว่าหม้อ ใหญ่มากนะฮะ ใกล้สุกแล้ว
มาชมบรรยากาศการเตรียมขนมจีนกันนะคะบรรยากาศสดๆเลยเนาะโอ้ยสมหญิงก็เฮ็ดอยู่ผู้เดียวหมู่เจ้าขาเห็นบ่อ่าหม้อเล็กนี่ก็แบ่งมาเฮ็ดไว้เพื่อใส่บาตรนะคะอันนี้ก็ลูกสาวหมู่เจ้าขาลูกสาวขอมาเลี้ยง
อันนี้ชุดแรกนะครับ
อันนี้ก็เป็นชุดแรกนะคะพอดีลูกค้ามาก็เราก็เลยแจกให้พี่เขาไปก่อนเขามาแต่เช้าเราทำไม่ทันเนาะก็อยากจะให้ทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเลยผู้เจ้าขานะคะฝากนะคะกดไลค์กดแชร์อนุโมทนาสาธุไปกับ น้องอุ้มเด้อ น้องอุ้ม เจ้าของแบรนด์ลักยิ้มจับยวนผู้เจ้าขา
อันนี้เราใส่บาตรนะอันนี้ชุดที่สองถ่ายไม่ทันแม่นะใส่บาตรทำบุญให้แม่นะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศการใส่บาตรผู้เจ้าขานะคะโอ้โหใส่บาตรให้เพิ่นได้บุญผู้เจ้านะฮะสำหรับเจ้าของแบรนด์ลักยิ้มจับญวนผู้เจ้าขาแล้วเฮากะสิมาเบิ่งกันว่าเนาะบรรยากาศตอนต่อไปนี้เฮาสิเฮ็ดจังใดแจกแบบใดคนสิมาเอาหลายบ่ผู้เจ้าขารอรับชมรับเบิ่งกันเด้อผู้เจ้านะฮะที่อ่าตอนนี้ก็คืออนุโมทนาสาธุนะและก็ขอขอบคุณนะฮะอ่าเจ้าของแบรนด์น้ำที่ไว้ใจและก็เชื่อใจผู้เจ้าขาที่เหมาขนมจีนกับสมหญิงเนาะปกติสมหญิงก็จะทำขนมจีนขายตรงหน้าร้านนี่หมู่เจ้าทุกเช้าเนาะเช้าแลงหมู่เจ้าขามื้อละห้าชุดสิบชุดเพื่อเป็น รายได้เสริมว่าซั่นเถาะนะหลังจากการทำคลิปทำหยังหมู่เจ้าขา ฝากไว้นำแน่เด้อผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้แน่กดแชร์ให้แน่สาธุให้แน่หมู่เจ้าขาเนาะและสำหรับผู้ใดที่สนใจอยากสิให้เฮ็ดอยากสิให้ทำก็สามารถติดต่อมาได้เฮ็ดได้เด้อหมู่เจ้าขาเนาะจะเป็นข้าวแกงเป็นขนมจีนเป็นอะไรเราก็ทับทิศรับทำหมู่เจ้าขา
พร้อมแล้วนะแม่นะฮะเตรียมนี่ก็ขนมจีนทั้งหมดหกสิบชุดนะอันนี้น้ำยาก็เรียบร้อยแล้วเราเตรียมตัวตักแล้วก็ใส่บาตรให้แม่ก็ทยอยใส่บาตรให้เรียบร้อยแล้วอันนี้เราเตรียมแจกขนมจีนนะฮะจากน้องอุ้มนะฮะเจ้าของแบรนด์ เจ้าของแบรนด์ลักยิ้มก๋วยจั๊บญวนเป็นคนสนับสนุนขนมจีนนะฮะแจกมือนี้มาเจ้าขานะฮะทำบุญ น้องอุ้มนะฮะเนี่ยลักยิ้ม ก๋วยจั๊บญวนนะจากแม่ฮัก ทางเมืองนอกเจ้าขาแล้วก็หลายๆอย่างใครสนใจนะคะอยากได้อยากซื้อก็ติดต่อไปใน add ไลน์เนี่ยถามมาเลยเมนมาเลยลักยิ้มอันนี้คือขนมจีนแห้งเจ้าขาเขาจะไปเตรียมกันแจกขนมจีนเนาะให้เพิ่นตามประสงค์อันนี้ก็จิ ติดไปไฮเดอร์นะฮะสำหรับคนที่สนใจนะพระเจ้า
หมดเรียบร้อยนะคุณแม่ โอ้โห ไม่พอกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้
เกลี้ยงหมดเลยขนมจีน รู้สึกว่าจะ ยี่สิบห้าโล เรียบร้อยหมดแล้วแม่แจกหมดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เก็บโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยขนมจีนนะฮะผู้สนับสนุนหลักโดยนะฮะก๋วยจับ ก๋วยจับลักยิ้มก๋วยจับเจ้าขามีดีแดนลักยิ้มก๋วยจับญวนมูเจ้าขา